แซ่บบ่อ้าย
ปานใด แซ่บแต่แกงหน่อไม้แหล้วมันกินตอนบ่ได้ด้วย ย้านมันแน่น
ตอนใหญ่หลายเนาะตอนหน่อไม้ก็ได้
อืมเขาเฮ็ดมาจั่งซี้เลย เขาก็สิแกงซี้ล่ะตั่วอยู่ในคลิปเขาก็แกงเป็นหน่อ
โอ้ ตอนใหญ่โพดเว้ย
อยู่ในคลิปก็แกงเป็นหน่อตั่ว ทุบเป๊ะๆๆแกงเลย
เอิ้นเพิ่นกินนำแหน่
มาเด้อ เอฟ ซี เอ้ย แซ่บแซ่บ ทอดปลา แดดเดียว ต้องไปอีการเปิดเบิ่งอะ
แจ่วตินี่
แก้ว
ใส่บักกอกติคือมีหน่วยบักกอก
อืม แก้วกอก
อันนี้ถุงอิหยังนี่
ลุงห้านปลาทูเค็มมันเหลือมาแต่เลี้ยงวัว
ซี้ล่ะวิถีชาวบ้านชนบทเรา บ้านนอกคอกนาเราก็กินจั่งซี้ล่ะ คาบดีแหน่คาบบ่ดีแหน่ไป คาบดีแหน่ก็สิมีหมูมีหยังไป คาบปกติก็สิเป็นปลาเป็นแกงหน่อไม้เป็นตำป่นตำแจ่วไปซั้นว่า ว่ากันไป
<laughs> มันกินยุงตัวใหญ่
จบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่าน ขอบคุณผู้ที่กดติดตาม ขอบคุณผู้ที่กดไลค์ ขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านเด้อค่ะ ขอให้อยู่ดีมีแฮง โชคดีมีความสุขเด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ